สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนปาล์มที่จังหวัดกระบี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในลำธารแห่งนี้ก็ติดกับสวนปาล์มของผมแบบนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าหลังจากที่ผมปลูกต้นไม้ริมลำธารแบบนี้ ในบรรยากาศริมลำธารแต่ในขณะเดียวกันที่มีร่มของ ต้นปาล์มในคลุมเกือบทั้งหมดนะครับ แสงน้อยเนี่ยต้นไม้จะสามารถเจริญเติบโตได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ที่ ในสวนปาล์มแห่งนี้นะครับ ตามผมมาเลยครับ ต้นสัก2 ปี แต่พอดีมันมีต้นปาล์มคลุมแบบนี้ครับ มันก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเราก็ใช้ปาล์ม เป็นเพื่อเศรษฐกิจของครอบครัวเราอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยมองว่าการปลูกไว้อย่างนี้ในป่าไม่เป็นไรปล่อยมันอย่างนี้ครับ มันไม่ตายก็โอเคแล้ว ก็จะอยู่ริมห้วยอย่างนี้ครับนี่ริมห้วยนี่ห้วยอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็ปลูกริมห้วยทั้งหมดเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับมาดูต่อต้นสักแล้วก็มี พะยุงนะพะยุงก็ไม่ตายแต่ว่าไม่โต ยืดขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้3 ปีแล้ว นะปลูกในสวนปาล์มมันก็ประมาณนี้แหละนะประมาณนี้นะ ก็ไม่ตายถือว่าโอเคนะครับ ตอนปลูกประมาณนี้ ยืดมาประมาณสักเมตรหนึ่งก็โอเคนะครับ เพราะต้นปาล์มมันคุมอยู่ ต้นพะยุงนะครับ เนี่ยพะยุงเหมือนกันนะครับสี่ต้นนี้พะยุงนะ เนี่ยครับ ก็ปลูก นั้นริมธาร คลอง เล็กๆนะ อ๋อเหรอ คือบริเวณตรงนี้คือปาล์มมันจะห่างๆหน่อยแสงก็ลงเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยมาดูว่า จุดตรงนี้มันก็เลยโตนะครับแล้วงามด้วยนะไม่ธรรมดานะครับ เนี่ย ครับ นี่ สวยไหม ปลูกภาคใต้ เจริญเติบโตดีครับไปดูต้นอื่นต่อเนี่ยครับปลูกประมาณ 4-5 ต้นนี้งามหมดเลย อ๋อต้นเต็งต้นเต็งคุณ
อืม
ไม้เต็งนะครับไม้เต็งนะเนี่ย งามไหมงามมาก นี่3 ปีได้ขนาดนี้อยู่ในป่าด้วยถือว่าโอเคนะครับ ต้นเต็ง นะต้นเต็ง เนี่ยครับก็ปลูกป่าเนี่ย งามนะครับบอกเลยปลูกริมลำธารด้วยเหมือนกับว่าไม้ตระกูลเนี่ยเขาชอบที่มีความชื้นสูงนะครับ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เสียงเขียดครับ
ไม่ใช่มั้ง
ใช่ครับเห็นแล้วเมื่อกี้ เนี่ย1 2 3 4นั่นปลูกเมื่อ3 ปีแล้ว4 ต้นที่ปลูกไว้งามนะครับงาม แล้วก็จะพาไปดู ต้นตะเคียนที่ปลูกไว้รอบๆริมลำธารเนาะ รอดไหมเพราะว่ามันต้นปาล์มมันสูงอยู่ คือตอนช่วงหน้าน้ำมานะครับตรงบริเวณห้วยตรงนี้น้ำจะขึ้นมาเต็มหมดเลย นะเต็มหมดเลย นะครับ เนี่ย ไม่ใช่ตะเคียนด้วยตัวนี้
ประดู่
ไม่ใช่ประดู่ต้นอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้ว นี่ต้นตะเคียนอยู่นี่ โตนะครับสรุปก็คือโตปลูกทิ้งไว้แล้วก็ช่วงหน้าน้ำมาน้ำท่วม เนี่ยตะเคียนนะนี่ปลูกปีที่แล้วมั้งครับไอ้ต้นนี้ปลูกเมื่อ3 ปีที่แล้ว2 ต้นหลังเนี่ยครับถือว่างามอยู่ใช้ได้อยู่นะ ครับ เห็นแล้วชื่นใจนะเห็นแล้วชื่นใจเพราะว่า เราก็ตอนแรกกังวลว่าถ้าปลูกในสวนปาล์มที่ปาล์มมันคลุมแบบนี้มันจะโตไหมต้นไม้ ก็ปล่อยเขาโตตามธรรมชาตินะครับปลูกข้างลำธาร ก็สวยดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้ที่เราปลูก
นู่นไง ใช่ปะ
ที่อยู่ในลำธารใช่ นี่ครับ
ใช่ปะ
ไม่ใช่นี่ต้นข่อยไม่ได้ปลูก
ไม่ใช่ นี่
ต้นปลูกคือต้นนี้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 ใช่ใช่ ต้นตะเคียนเนี่ยถามคนปลูกนี่
ไม่ใช่มันขึ้นเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ต้นนี้ต้นนี้ตะเคียนต้นนี้เนี่ยผมปลูกเมื่อ3 ปีที่แล้ว
นี่
นี่ครับ
คุณไม่ได้เอามีดมา
3 ปีที่แล้วปลูกไว้ ก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติเลยนะอยู่ในสวนปาล์ม นี่ก็ใช่โอ้โหต้นนี้เบลเลอร์เลย โอ้โหสุดยอด ใครบอกปลูกในสวนปาล์มไม่โตโตดูเอาเนี่ยดูดิเนี่ยมดแดงด้วย นะ
นั่นไงรัง
โตเนี่ยสูงโอ้โห นะ ปลูกทิ้งๆไว้ครับต้นไม้ปลูกทิ้งๆไว้งั้นแหละแล้วปล่อยมันโต
ที่ไม่โตก็มี ไม่โตเพราะอาจน้ำท่วมก็ได้
ตอนนี้ก็ปลูกต่ำหน่อยที่น้ำมันลอยน้ำท่วมถึงนี่เลยนะฮะถึงนี่เลย
มัน เนี่ย
แล้วก็ได้แค่นั้นแหละแต่ตอนต้นนี้มันก็โต
ปลูกพร้อมกัน
คือปลูกพร้อมกันเท่าที่เห็นเนี่ยมันก็ประมาณสัก เกินครึ่งอ่ะที่มันโต แล้วก็มีตายไปบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งถ้าโตสัก100ต้นรอดสัก10ต้นนี้ก็คุ้มแล้วโอ้โหนี่ของเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอา
ใครเนี่ย
ไอ้มันลงมาเอง
โอ้หัก
ลื้อ
หักเดี๋ยวเลื้อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยต้นตะเคียนเรา โอ้
มัน
มีคนมีฟันเปล่าวะ
ไม่มันล้มเอง
หักอะไรเนี่ย
ลื้อมาออกมาจากนี้เลย
แป๊บนึงนะครับถอยแล้วครับถอยแล้ว ต้นตะเคียน
ลื้อมานี่เลยลื้อออกเลย
ก็ผมก็ไม่ค่อยได้มาสวนนี้เท่าไหร่นะครับก็นานๆมาทีนึงก็มาดู
ปีน2 ครั้ง ล้มเลย
นี่ล้มโดนไอ้เหมือนกับว่าน้ำมันกระทุ้งมาแล้วก็ น้ำกระทุ้งมาแล้วทำให้มัน ต้นมันโค่นมาแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวไปหาไม้ไผ่มาค้ำ
เดี๋ยวจะใช้ค้ำหน่อย ช่วยเขาหน่อยนะ ช่วยเขาหน่อยช่วยค้ำหน่อยเพราะว่า เราปลูกเราก็อยากให้เห็นเขาเติบโตเนาะ นี่ครับต้นตะเคียน แต่ว่ามันก็เจอข้างคลองก็จะเจอพวก เวลาน้ำมันมาใช่ไหมมันก็จะมากับพวกเนี้ย ตามปาล์มนะ
เอาไปไหน เอาไปไหน
เนี่ยครับขัดไปหน่อยนึง ขัดไปให้เพื่อไปให้เขาลงมา นี่เป็นห้วยแล้วเป็นลำธารที่อยู่ติดกับสวนของเรานะครับ ก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้น มีแนวความคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้น้ำ ที่ติด ที่ของเราตัวนี้ครับ ดึงมาใช้ได้แล้วก็ ให้มันมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำที่นี่นะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอติดตามตอนถัดไปนะครับอีก3 ปีนะครับที่นี่จะเป็นที่อีกที่หนึ่งที่เราจะทำให้มีความสมบูรณ์
ถึงค่ะ ต้นนี้เลย
ต้นนี้จำได้ว่าปลูกเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับหน้าฝนเมื่อ2 ปีที่แล้วก็ ต้นตะเคียนนะพี่ชายให้กล้าไม้มานะครับ มาปลูกต้นตะเคียนทองก็เลยมาปักไว้ข้างลำธารข้างลำห้วยแบบนี้ครับ นี่ก็ปลูกพร้อมกันก็โตไม่เท่ากันนะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะเนี่ย ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ คือระยะตรงนี้ประมาณ 4-5 ต้นมุมเนี้ยงามหมดเลยนะโตทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้บริเวณนี้แสงมันเข้าถึงนะ ข้างๆสวนปาล์มบริเวณตรงนี้นะครับทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตดีนะครับ นี่2 ปีถือว่าโตนะครับ โตมากนะ ไปดูฝั่งโน้นครับ บริเวณตรงนี้ก็จะน่าจะเจอแสงเยอะหน่อยนะครับ มันเลยทำให้ต้นตะเคียนทองที่ผมปลูกตรงนี้คือโตนะเนี่ย 4-5 ต้นตามแถวตามแนวนี่คือโตหมดเลยนะครับ2 ปีถือว่า
ประมาณ
เจริญเติบโตมาก
1 2 3 4 5 6 7 8 8ต้นตรงนี้
ประมาณ 10 กว่าต้นฝั่งนู้นด้วยนะฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย10 กว่าต้นถือว่าโตดีนะครับ คือ พิสูจน์แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปลูกในลักษณะเป็นสวนปาล์มเนี่ยแต่ปาล์มเราสังเกตว่าปาล์มเราสูงถูกไหม ใบมันอยู่สูงมากแสงมันเข้าลงถึงข้างล่างได้เนี่ย ต้นไม้มันเติบโตได้ การที่เราปลูกต้นตะเคียนหรือไม้ยืนต้นแบบนี้ข้างๆลำธารเนี่ยมันเป็นเหมือนบำนาญในอนาคตอะครับไปตัดในอนาคตได้นะครับ แต่เราการตัดปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยอยากตัดนะ แต่สิ่งที่อยากจะให้เห็นวันนี้คือว่าถ้าเราปลูกแบบนี้ข้างลำธารแบบนี้มีความชื้น มีแสงบ้างเนี่ย ต้นไม้เจริญเติบโตได้นะครับ
นู่นนู่นนู่น
ซึ่งในอนาคตเราก็จะมีการเอาปาล์มออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะปลูกบ้านปลูกอะไร แล้วก็เราก็จะได้ไม้ต้นนี้ รอไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา ฤดูฝนปีนี้จะมาปลูกเพิ่ม นะ นี่ปลูก2 ต้นนะครับต้นนี้ต้นนี้2 ปี ก็เจริญเติบโตดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องของนายโต้รุ่งมาโดยตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ ห่างไกลจากโรคโควิด -19 ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามของช่องนายโต้รุ่งหากเพื่อนคนไหนที่ชมคลิปผมแล้วยังไม่ติดตามช่องของนายโต้รุ่งนะครับ ปุ่มกดติดตามอยู่ขวามือด้านล่างเห็นไหมครับสีแดง หรือเขียนว่า Subscribe นะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับ กดไป1 ครั้งครับ พอกด1 ครั้งแล้วเนี่ยจะมีกระดิ่งขึ้นมาให้กดกระดิ่ง1 ครั้งด้วยครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ